สวัสดีครับนัทนะครับที่ปรึกษาการขายพระนครฮอนด้าสาขาหลักสี่รามอินทรากม.2 นะครับวันนี้นัทนะครับได้มีโอกาสมาทดลองขับนะครับตัว Honda CR-V นะครับรุ่นที่นัทกำลังทดลองขับอยู่เนี่ยนะครับจะเป็นตัว CR-V รุ่น 1.6 ดีเซลนะครับ DTEL 7 ที่นั่งนะครับจะเป็นตัวรุ่นเกรดท็อปสุดของ CR-V เขาแล้วนะครับเดี๋ยวนัทจะพาไปทดลองขับกันดูว่านะครับว่าสมรรถนะช่วงล่างต่างๆเขาเป็นยังไง ครับตัวที่เรากำลังทดลองขับอยู่นี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 1.6 ลิตรนะครับดีเซลเทอร์โบนะครับแรงม้าของเขานะครับจะอยู่ที่ 160 แรงม้านะครับแรงบิดของเขาจะอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรนะครับ แรงบิดเนี่ยมาตั้งแต่รอบต่ำเลยครับมาตั้งแต่ 2,000 รอบเลยนะครับให้อัตราเร่งการขับขี่ที่ทันใจนะครับ แล้วตัวที่เราขับอยู่เนี่ยจะเป็นรุ่นขับเคลื่อน4ล้อด้วยนะครับจะเป็นการขับเคลื่อน4ล้อแบบ full time นะครับก็คือขับเคลื่อน4ล้อแบบตลอดเวลานะครับให้อัตราเร่งนะครับการยึดเกาะถนนนะครับ ที่ดีนะครับ แล้วก็ CR-V ของเรานะครับจะมี 2 รุ่นนะครับหลักๆเลยนะครับจะมีตัว 7 ที่นั่งแล้วก็ 5 ที่นั่งนะครับ สำหรับตัวที่นัทขับอยู่จะเป็นตัว 7 ที่นั่งนะครับก็จะเหมาะกับครอบครัวที่มีครอบครัวค่อนข้างเยอะนะครับก็จะได้เป็นตัว 7 ที่นั่งนะครับแต่ส่วนใครที่ต้องการพื้นที่บรรทุกสัมภาระเยอะๆนะครับก็แนะนำจะเป็นตัว 5 ที่นั่งนะครับเครื่องยนต์นะครับเราก็มีเครื่องยนต์ให้เลือกด้วยขนาด 2 เครื่องยนต์นะครับ 1.6 ดีเซลเทอร์โบนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ขนาด 2.4 ลิตรเบนซิน นะครับ ก็จะให้การตอบสนองการขับขี่ที่แตกต่างกันออกไปนะครับช่วงล่างนะครับค่อนข้างจะนิ่มนวลเลยนะครับจากที่ได้ทดลองขับแล้วเนี่ย ถือว่าเป็น SUV ที่สมบูรณ์แบบเลยนะครับ ก็ค่อนข้างจะ นิ่มนวลนะครับแล้วก็ที่บรรทุกสัมภาระด้านหลังเนี่ยก็จะค่อนข้างเยอะด้วยเหมือนกันนะครับ จะไปลอง ถนนเส้นตรงๆกันนะครับดูว่าอัตราเร่งของเขาเป็นยังไงกันนะครับ ตัวที่นัทได้ทดลองขับอยู่เนี่ยนะครับก็จะมีระบบที่เรียกว่า Honda Sensing นะครับ ในตัว Honda Sensing นี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยพวกระบบเตือนการชนด้านหน้านะครับตัวเตือนรถออกนอกเลนนะครับ ก็จะให้เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะครับแถมยังมีเลนวอชนะครับที่กล้องที่กระจกมองข้างนะครับ ทำให้เราเนี่ยสามารถมองการขับ นะครับทุกครั้งที่เราตีไฟเลี้ยวเนี่ยมันก็จะขึ้นโชว์ที่หน้าจอของเรานะครับ อย่างนี้เลย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอัตราเร่งของเครื่องยนต์ขนาด 1.6 ลิตรดีเซลเทอร์โบนะครับ เห็นไหมครับว่าอัตราเร่งเนี่ยทันใจนะครับมาตั้งแต่รอบต่ำเลยนะครับ ให้การขับขี่ที่ตอบสนองรวดเร็วทันใจนะครับ พื้นที่ห้องโดยสารด้านหลังนะครับก็กว้างขวางนะครับวันนี้เราก็มีน้องๆเซลล์นะครับ เข้ามาด้วยนะครับ เห็นไหมครับว่าข้างหลังเนี่ยจะกว้างมากนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับหรืออยากทดลองขับนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์นะครับ 02-970-7111 นะครับ ติดต่อฝ่ายขายได้เลยนะครับ ส่วนลูกค้าที่อยากจะสนใจจะอยากซื้อนะครับ ติดต่อหานัทก็ได้นะครับนัทก็เป็นที่ปรึกษาการขายเหมือนกันนะครับ โทรหานัทได้ที่เบอร์นะครับ 088-007 นะครับ 8806 นะครับ หรือแอดไลน์หานัทได้ที่ ID VEVEVOZO นะครับเดี๋ยวนัทจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าลูกค้าท่านใดสนใจเข้ามานะครับเราก็จะมีพาชมรถนะครับ เดี๋ยวพาทดลองขับด้วยเลยนะครับยังไงวันนี้ก็นัทก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ